ได้อยู่
ครับอ่าก็นี่เป็นเมื่อที่สองเนาะเดี๋ยวเป็นไหน
ครับ เดี๋ยวปลาไฟครับ
ปลาไผ่เออปลาไผ่แขยาแต่อาการที่มาคือ เจ็บไปไหน
เจ็บกระดูก อะไรกันเป็นกล้าม
เออ เขาไปหาหมอแล้วไหนปลานะภาษาไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้น
เป็นกล้าม ครับ
แล้วก็ไอ้สลักเพชรมันหลุด ก็ไปมาหลายมาก็ไปมาหลายทั่วแล้วหลายหมอแล้วเนาะ
ครับไปหลายหลายหมด
ไป ไปหมดแล้ว
ครับ
แต่เราตัวกับหมอนี่เป็นเมื่อที่สองใช่ไหม
ครับ
อาการเป็นไงมั้งอาการเป็นไงบ้าง
อาการก็ดีขึ้นเบาตัวแล้ว
มาตัวขึ้นนะอะไรที่มันอ่อนแรงมันก็แข็งก็แรงขึ้นมา
ครับ
ครับเมียก็เป็นคนมดลูกมดลูกตกมดลูกต่ำทีนี้เขาก็โดนอาเพศนิดนึงเกี่ยวกับคุณไสยไม่ใช่คุณไสยแล้วครับเอ่ออุบัติเหตุบนถนนต้องแก้เขา อืมมื้อที่สองอีกมื้อหนึ่งเนาะ
ครับ
เอามาถึงมื้อที่สองหนึ่งหลังจากหมดแล้วอาการแข็งมั้ง เบา
เบา
แขนที่เจ็บเยอะขนาดไหนมั้งตัวนี้
แขนก็ก็ยังเชื่อนิด
มันเกิดขึ้นไหมนะเกิดมาจากราวเส้นราวเส้นราวเส้น
ครับ
นะก็ไปมามือที่สองขอบคุณมากนะนะเออมาละมาละมาละแล้วอืม เป็นคนมีลาภ